สวัสดีครับ ผมปอจิตรธนงนิลพงศ์ ซี อี โอ บริษัท Comsys Solar นี่คือวันเริ่มแรกที่กรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่านี่เป็นหน้าฝน เช้าฝนตกก็จริงครับ คนมักกลัวกันมากเลย โห จะฝนตกทั้งวันหรือเปล่า ยังไงหรือเปล่า เนี่ยผมพามาให้ดูเลยครับ นี่คือหน้าฝน แดดเต็ม ได้ประสิทธิภาพเต็ม เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวว่าจะติดตั้งหน้าฝนแล้วไม่คุ้ม ผมพิสูจน์ให้ดูแล้วเนี่ย ร้อนมากครับ ข้อดีข้อหนึ่งหลายๆคนกลัวรั่ว คือถ้าบริษัทเราเองติดตั้งเนี่ย เรารับประกันการรั่วให้อยู่แล้ว แต่มันจะมีข้อดีครับว่าถ้ามันรั่วนะครับ เกิดเคสรั่วจริงๆเนี่ย เราเห็นเลย เราเห็นทันทีเลยถ้าเราติดตั้งหน้าฝน เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวที่จะติดตั้งหน้าฝนเพราะกลัวไม่คุ้ม แดดน้อยไหมครับ เมืองไทยมีไม่กี่วันหรอกครับ ที่มันจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนแบบทั้งวัน อันนี้ผมมาโชว์ให้ดูเห็นๆเลย ถ้าท่านสนใจติดตั้งนะครับ ติดต่อเราได้ในทุกช่องทางครับ ขอบคุณมากครับ